ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้รับเลือกเป็น MVP ในปีนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่มองเห็นศักยภาพในสิ่งที่ออนทำค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ เพราะว่านครราชสีมาตามหลัง
<laughs>
ในเซตที่2เซตที่4ต้องกลับมาให้ได้สุดท้ายกลับมาได้ แล้วเซตที่5นี่ มั่นใจขนาดไหนครับว่า เขาเรียกอะไรนะฟื้นจากความตายมา2รอบแล้วก็ชนะอย่างเงี้ยฮะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณสตาฟขอบคุณกองเชียร์ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่เป็นแรงผลักดันให้พวกเราในวันนี้นะคะ ก็คือพวกเราก็คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะเราตามเขาตลอดแล้วค่ะ แล้วก็ พอมาได้เซต5นะคะ พวกเราก็คิดแล้วว่า คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกอย่าง เราต้องสู้สู้อย่างเต็มที่ใช่ค่ะ พวกเราก็เลยฮึดสู้ขึ้นมา
บรรยากาศวันนี้ครับที่ เดอะมอลล์รวมไปถึงกองเชียร์ที่ ติดตามการถ่ายทอดสดบางคนก็ยังเข้าสนามไม่ได้ บรรยากาศของวอลเลย์บอลในปัจจุบันสำหรับ ออนเป็นไงบ้างครับ
ออนมองว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนดูยังไม่เยอะมากค่ะ แต่โชคดีที่นัดชิงยังมีคนเข้ามาดูเยอะค่ะยังติดตามวอลเลย์บอลของเราก็ฝาก เชียร์วอลเลย์บอลของเราด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็พยายามเล่นพยายามโชว์ฝีมือให้ทุกคนเห็นแล้วค่ะ ก็อยากให้ติดตามเชียร์วอลเลย์บอลของเราต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับอรอุมา กับในช่วงที่เหลือทีมชาติยังจะไปช่วยน้องๆในการ train อะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้างเอ่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูค่ะหลังจากนี้ว่าสมาคมก็จะประชุมกัน แล้วก็จะดูว่าเราจะไปช่วยตรงไหนได้ ก็จะพยายามช่วยน้องๆพยายามช่วย support พยายามช่วยเป็นผู้ซ้อมเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องรอดูค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ประชุมกันแน่นอนค่ะว่าจะไป ในทิศทางแบบไหนค่ะต้องรอดู
เอา 2024ครับกับเด็กชุดนี้ในสายตาของอรอุมาในการเป็นรุ่นพี่มองชุดนี้ศักยภาพ โอลิมปิกยังไงบ้างเอ่ย
ก็พวกเราฝากน้องๆไว้แล้วค่ะ ก็คืออยากให้น้องๆทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าคนเรามันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว มันมีบทเรียนแล้ว ผมคิดว่าก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่อย่ากดดันตัวเองค่ะ อะไรที่สามารถทำได้ก็คือทำสู้ให้เต็มที่แล้วผลมันจะออกมาดีเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ